สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงสืบสานรักษาต่อยอดกีฬาเรือใบได้บังเกิดคุณูปการอันใหญ่หลวงแก่วงการกีฬาเรือใบของไทยในระดับโลกวันนี้เสนอตอนพระราชกรณียกิจด้านการกีฬานำไทยสู่สากลเป็นตอนสุดท้ายโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
ในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรสเปนเพื่อทรงเข้าร่วมการแข่งขันเรือใบรายการปอโต้พอทัน52 Super Series Sailing Week ระหว่างวันที่ 26 สิงหาคม ถึง 4 กันยายน 2567 นอกจากทรงเป็นกำลังสำคัญของทีมวายุในการแข่งขันเรือใบครั้งนี้แล้ว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินียังมีพระราชจริยวัตรอันเป็นที่ประทับใจในงานการแข่งขันเรือใบระดับโลกท่ามกลางทีมนักกีฬาเรือใบนานาชาติจำนวน 13 ลำจาก 9 ประเทศ ทรงมีพระราชปฏิสันถานกับนายโทนี่แรงรี่เจ้าของทีมเรือเกลดิเอเตอร์จากสหราชอาณาจักรซึ่งเป็นทีมพันธมิตรร่วมกับทีมวายุและทีมควอนตัมริซิ่งพร้อมพระราชทานของที่ระลึกซึ่งเป็นกระเป๋าจากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงให้แก่นายโทนี่แรงรี่เจ้าของทีมเรือเกลดิเอเตอร์จากสหราชอาณาจักรพร้อมภริยาและลูกเรือทุกคน ที่สำคัญก่อนการแข่งขันสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงนำทีมวายุใช้เวลาในการฝึกซ้อมเกือบ 4 ชั่วโมงต่อวันโดยใช้เรือใบ TP 52 หมายเลข 27 ซึ่งเป็นเรือที่ใช้แข่งขันจริงเน้นการประเมินแรงลมและแรงต้านเพื่อให้ได้ตำแหน่งของลมที่เหมาะสมสามารถกำหนดตำแหน่งของสมาชิกแต่ละคนบนเรือตามเส้นทางการแข่งขันซึ่งแต่ละคนมีตำแหน่งที่สำคัญแตกต่างกันไป และเมื่อจบการแข่งขันเรือใบในแต่ละวัน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะทรงร่วมประชุมวางแผนกับทีมวายุเพื่อวิเคราะห์ถึงปัญหาและปรับกลยุทธ์วันต่อวัน พระราชจริยวัตรเรียบง่ายเป็นกันเองทรงแย้มพระสวนโดยไม่ทรงถือพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้เป็นที่ประทับใจแก่นักกีฬาเรือใบชาวต่างชาติที่เข้าร่วมการแข่งขันได้ประจักษ์ถึงน้ำพระราชฤทัยแล้วพระปรีชาสามารถด้านการแข่งขันเรือใบของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้ส่งผลให้ทีมเรือใบจากประเทศไทยได้เป็นที่รู้จักกันมากยิ่งขึ้น
Because first thing, the Queen, and we have amazing respect for the family, for the Queen family of Thai, and how much support our sailing world and at the Vayu team. I hope in the future we go there sailing in Thai and enjoy this amazing country for many years there.
We've had a really great week of sailing here, and it's always a pleasure to have Team Vayu from Thailand sailing against us. They've been in the fleet for around 4 years or so, and they've been a great addition to the fleet, and having from people from Thailand come over here and race against us. This week we've been joined by Her Majesty the Queen of Thailand, which has been an incredible experience to have a member of the royal family from Thailand here racing with us and being part of the crew of Vayu racing against us. It's certainly made a lot more interest in the Super Series from all around the world to see a member of a royal family racing just as part of the normal crew with us. And it's just been great having her around.
และสิ่งที่ดีที่สุดคือมีสมเด็จพระราชินีสุทิดา มาร่วมเป็นลูกเรือแข่งขัน ในงานซูเปอร์ซีรีส์ครั้งนี้ด้วยครับ เพราะว่าซูเปอร์ซีรีส์เนี่ยมันเป็นระดับ world class มากนะครับ มีความพิเศษอย่างมากในการแข่งขันเรือใบชนิดนี้ ในโลกนี้เลยนะครับ
ด้วยพระราชฤทัยรักความเป็นไทยของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงฉลองพระองค์สากลผ้าไหมผืนเรียบกระเป๋าทรงถือฝีมือของสมาชิกส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อส่งเข้าร่วมงานเลี้ยง Honor Dinner กับเจ้าของเรือที่มาร่วมการแข่งขันเรือใบในครั้งนี้ทรงมีส่วนสำคัญยิ่งในการประชาสัมพันธ์เพื่อเผยแพร่ความเป็นไทยในต่างแดนในราชอาณาจักรสเปนอย่างงดงามโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน